สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองป่าและ เอฟ ซี บอลเพชรเพอที่เคารพรักสู้ขุนสกลครับพี่น้องครับผม ยินดีต้อนรับเข้าช่องลุงตู่ป้าหน่อย J01 Official ครับพี่น้องครับมาแล้วมาแล้วครับ อัปเดตกับความเคลื่อนไหวของทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินครับมาฮอดกันพอดีหยุดซ้อมพอดีครับพี่น้องครับ หยุดซ้อมเมื่อนี้ลุงตู่มาส่งหมูกระทะครับนะครับลุงตู่ป้าหน่อยหมูกระทะสายจวดนะครับ มาส่งหมูกระทะให้ลูกๆครับมื่อนี้ อภินันทนาการจากคุณแม่เอมมี่ครับคุณนายเอมมี่คุณพี่เอมมี่นะพี่น้องเด้อมื่อนี้ จัดหมูกระทะให้หาชุดมื่อนี้ครับพี่น้องครับผมชุดละสองร้อยคะแนนครับ ขอบบุญขอบคุณพี่เอมมี่คุณนายเอมมี่หลายๆครับเด้อขอให้ ร่ำร่ำรวยรวยอยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนครับพี่น้องครับอืม ตอนนี้ก็ น้องๆกำลังพักยกครับกินน้ำกินในครับนะครับกินน้ำกินในพักยกอยู่ครับเนี่ย แดนเซอร์พระเอกนางเอกหมอลำครับ เข้าทำกัน ชื่อใช่ล่ะพระเอกนั่น พระเอกนั่น พระเอกนั่นใช่ไหมครับสวัสดีครับพระเอกนั่นครับ
ครับครับ
พี่เอมี่ฝากหมูกระทะมาให้ชุดหนึ่งชุดละสองร้อย
ขอบคุณครับ
คะแนนนี่จะได้รถลุงตู่นะ
ครับผมสอบครับ
คือกระทะอยู่ถ้าไปกินอยู่ห้องอยู่บ้านน้องอะไรนะ อันนั้นนะถ้าเสร็จแล้วเอามาให้ลุงตู่นะหม้อกระทะนะอ่าโอเค
ครับขอบคุณพี่เอมี่นะครับผมขอบคุณไปนะครับ
ครับผมอยู่ท้ายรถลุงตู่นะ
ครับ
ครับผมหนึ่งภารกิจครับพี่น้องครับวันนี้มีอยู่ห้าภารกิจครับ
ขอบคุณครับ
ภารกิจที่สองว่าไงน้องอาย
กินหมูกระทะ
น้องไพลิน ว่ารอบหน้ารอบหน้าแล้วจัดให้น้องไพลินหน่อยนะจะได้อ้วนๆตัวใหญ่ๆนะกินหมูกระทะเนี่ย
แล้วตัวเล็กกว่าเพื่อนน้อง
คุณพ่อพิติพงศ์จัดด่วนคุณพ่อพิติพงศ์นี่ จัดด่วนเลยเออ
ยังไม่เปิดวงกินมาม่าไปก่อน
เออกินน้ำมาไปก่อนโอ้ว่าจะสงสารน้องไพลินตั้งตัวน้อย ค่ารถค่าเรือไปครับกัด โอ้มึงละร้อยนะครับพี่น้องครับเป็นจะสงสารหนูอยู่นะครับเนี่ยเรียนหนังสือพร้อมขี่มอเตอร์ไซค์ครับแม่ โตโต้ วันนี้ คุณแม่คุณพี่คุณนายแอมมี่
อ๋อพี่เอมมี่
จัดหมูกระทะให้สองร้อยคะแนนไปเลย
โอ้ขอขอบพระคุณอะไร
โตโต้อยู่ท้ายรถลุงตู่นะ
ครับครับครับกับทีมกับทีมงานน้ำ
อ่าเอาอันกระทะใช่ไหม
กระทะ
ถ่านนี่อยู่ไหมเอาไหม
โอ้เอาเอาอยู่ครับ
เอาอยู่เนาะชุดหนึ่งโอเคโอเคโอเค
ชุดหนึ่งชุดหนึ่งขอบคุณนะครับ
จัดไปครับสองภารกิจที่สองครับพี่เอมมี่รู้จักพี่เอมมี่อยู่เนาะ
ผู้จักอยู่ครับผม
ครับผม ภารกิจที่สามครับพี่น้องครับผู้ใดล่ะ ตัวต่อ นุ่นแล้วก็มีมี่เออ เออ กินจังเลย เอาภารกิจที่สามครับพี่น้องครับหลังจากที่น้องๆหยุดพักเมื่อยพักซ้อมภารกิจที่สามตัวต่อครับสวัสดีพระเอกเล็กสวัสดีพระเอกตัวต่อสวัสดีพระเอกช้างน้อย
สวัสดีค่ะ สร้างน้อย
พี่เอมี่ฝากหมูกระทะมาให้ชุดหนึ่งชุดละสองร้อยคะแนน
ครับ เพิ่นทักมาอยู่ ขอบพระคุณพี่เอมมี่มาก
ครับผม
ๆนะคร
ครับผม นี
ับ
่จัดไปเลยครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเข้าไปเอาเนาะจะท้ายรถเนาะ
โอเคครับได้ครับได้
เดี๋ยวถ่ายคลิป ครับผมภารกิจที่สามเสร็จนะครับ ภารกิจที่สี่เอาพระเอกเล็กไม่ได้เต้นเหรอ
เต้น ฟ้อนฟ้อน
ฟ้อนบางบางโชว์บางเพลง
โอ้มันก็เหนื่อยแล้วพระเอกมาเต้นเนเซอร์เหนื่อยด้วยอย่างนี้ดิ ว่าไงช้างน้อยไม่เห็นโชว์ลีลาเต้นบนเวทีเลยเนี่ย
ค่ะ วันนี้เหนื่อยค่ะ วันนี้พักค่ะ
พักเหรอปกติเต้นจะไม่เหนื่อยโอ้ธรรมดาละคนอ้วนเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เต้นเด้าให้ดูดิ ทำไหมเนี่ยเคยทำไหมเอาลองจะหน่อยดู
ไม่เคยทำค่ะ
เอาลองลองไม่เคยลองลองดิเออ
หนูพักผ่อนอยู่ค่ะพ่อ หนูปวดขาช่วง
เอาภารกิจที่สามผ่านไปภารกิจที่สี่เพื่อนอ๋อภารกิจที่สี่นะครับ อืม ศิษย์น้องว่าไงศิษย์น้อง โอ้
นั่งพัก
เป็นไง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  ศิษย์น้องว่าไงศิษย์น้องไม่สบายว่าไงนี่
สวัสดีค่ะศิษย์พี่
ว่าไงศิษย์น้องไม่สบายเป็นไง
<laughs> นี่ศิษย์พี่เจโอวัน
เอาได้ข่าวได้ข่าวว่าไม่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 นั่นหรอบอกยังไง
ไม่แล้วค่ะ
บอก
ใช่
แต่ว่าโอ้ยเนาะ
เปิดใจทั้งน้ำตา
ไปไหมเนี่ยจะไปด้วยไหมเนี่ยหรือยังไงเนี่ย
เอาไปใส่คะ <laughs> ไปวันไหนคะ
ไปนู่นแหละที่ว่าไปกับวงเรา
ไปวันไหน
ไปกับวงวันที่ห้านะ
ฮะ
คือว่าคือว่าไม่ได้ไปร่วมเดินทางเลยบอกลงเลยบอกยังไง
อ๋อ คือเป็นจั่งซี้พี่น้องอาจจะเห็นนะคะ
ครับผม
ที่น้องอุ้มนะคะ
อืม
อ่า ได้มีการอำลาเพชรลำเพลินนะคะ
อืม
ก็สวัสดีทางช่อง เจ โอ วัน นะคะ
ครับ
น้องอุ้มกะขออนุญาตเว้าในช่องนี้เนาะ เป็นเป็นอีกหนึ่งสื่อช่องทางก็แล้วกันนะคะ
ครับผม ครับ ครับกระจายข่าว
สำหรับพ่อพ่อแม่ผู้ใดที่เพิ่นทันได้รู้เนาะ
อืม ครับ
ก็ตอนนี้น้องอุ้มก็มีอาการเจ็บหัวเข่าอย่างที่พ่อเพิ่นถามว่าเป็นจั่งใด
อืม
เพิ่นว่าว่าหั้นนะคะ
ครับ
ก็เลยพักค่ะ ตอนนี้คือยุติบทบาทแล้ว ใช
อืม่
ยุติบทบาทจากหมอลำเพชรลำเพลิน ในหน้าที่ของบนเวทีนะคะ
อืม
ต้องย้ำว่าบนเวที
ครับ
อ่า ไม่เห็นแล้วฤดูกาลนี้นะคะ ไม่ขึ้นเวทีนะ
ครับ
ไม่ได้ใส่ชุดเพชรนะแต่อย่าลืมกันนะคะ
ครับ
แต่ว่านะคะน้องอุ้มก็ได้โอกาสใหม่ค่ะ
อ่า
จากพ่อผู้ใหญ่บ้านสายจวดนะคะ
อืม
ตอนนี้ก็เป็นแอดมินค่ะ
โอ
เป็นแอด้มินนะคะ ของพ่อนะคะ
ไปกับวงไหมหรือว่าอยู่อยู่อยู่ในสนามอ๋อสุดยอดพี่น้อง
ก็ไปกับวงเหมือนเดิมเลยค่ะเป็นคนของเพชรลำเพลินเหมือนเดิมค่ะ <laughs>
โอ้ยดีนะครับจะได้ปรึกษานะครับเก่งครับส่วนมากลุงตู่ก็จะมีอะไรก็จะปรึกษาเรื่องโซเชียลเนี่ยเก่งเก่งครับน้องอุ้มเนาะ ถ้าผู้ใหญ่บ้านมีผู้ช่วยอย่างนี้สุดยอดครับสุดยอดครับเนี่ย
ขอบคุณค่ะ ยังไงก็ต้องฝาก
เอา ถ้าสมมติว่า
ฝาก คะ
อ่า มีเขาสมมติว่าอ่าให้รับเชิญขึ้นร้องอย่างได้ไหมสมมติว่า เอฟ ซี ครับว่าโอ้
ถ้า ถ้าเป็น เอ่อ ร้านอาหารรถแห่อะไรเงี้ยก็
ไม่ไม่ขึ้นวงเลยไหม
ก็โอเคอยู่ค่ะ
ขึ้นวงเลยไหม
ยังตอบไม่ได้
นานๆไป
ยังตอบไม่ได้ยังตอบไม่ได้
ฮะ ยังบอกไม่ได้หรอ
ใช่ แต่เล็กๆอะอยากขึ้นอยู่ค่ะ
<laughs> เอา
แต่ถ้าเป็น ถ้าเป็นแบบวงใหญ่อย่างเงี้ยมันก็อาจจะเป็น
อืม
เป็นการไปแทรกคิวเรื่องสคริปต์ เรื่องตำแหน่งบทบาทเงี้ย
อ
หืนูหนูไม่สบายใจตรงนั้นนะคะ
ม
หนูก็เลยขอพักไปเลย
มีเหตุผล
ฤดูกาลนี้
ครับผม
เดี๋ยวปีหน้าฟ้าใหม่หรือว่า หรือว่า ดีขึ้นเร็วหรืออะไรยังไงเราค่อยมาว่ากันอีกที แต่ตอนนี้คือตั้งใจว่าขอลุยเบื้องหลังก่อนนะคะอยากลุยโซเชียล
ครับผม ครับผม
จะได้ก็ฝากติดตามน้องนะด้วยค่ะ ไออุ้ม เจ โอ ทู Official นะคะ
ครับผม
แอปสีแดงนะคะ แล้วก็
เอา
แอปสีฟ้านะคะ อุ้มวชิรดาแฟนเพจค่ะ ฝากน้ำเนเดอ
ขอให้หายดีไวเด้อหายดีไวครับยังไงก็หายดีไวครับ
ขอบคุณค่ะ
ดีใจดีใจครับจะไปร่วมกันเหมือนเดิมเนาะเอาจวดๆครับเอาภารกิจที่สี่เมเปิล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 มิมี่ว่าให้ฝากหมูกระทะไว้ให้ด้วยชุดหนึ่งอยู่ท้ายรถพ่อตู่นะอ่าโอเคโอเคแต่ว่ากระทะกับนั้นอยู่บ้านมีอยู่ใช่ไหมเอาแต่ถ่านไปเนาะโอเคคุณนุ่นไปไหนคุณนุ่นภารกิจที่ห้าคุณนุ่น
คะ
อ่าพี่เอมี่แบบว่าฝากหมูกระทะมาให้ชุดเดิมชุดละสองนะจะท้ายรถนะ
อ๋อ ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่เอมี่ค่ะขอบคุณพี่สาวคนสวยค่ะ
พี่เอมี่พี่เอมี่ ครับผม ครับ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 จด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 ไม่เป็นไรมันเป็นติดลิขสิทธิ์แล้วกันเลย
อ๋อ
โอ้
อ๋อ
โอเคเนาะครับผมครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับภารกิจลุงตู่ก็ถือว่าโอเคเรียบร้อยแล้วครับห้าชุดเรียบร้อยแล้วครับเอาบัดนี้ก็ซีไปเอาหมูกระทะลงจากรถแล้วก็สีเดินทางกลับไปพักผ่อนครับมื้ออื่นต้องตื่นแต่เช้านะครับหกโมงจะไปเอาหัวหมูให้คุณนายแม่ครับพี่น้องครับหัวหมูให้คุณนายแม่แล้วก็เอ่อทำภารกิจหลายอย่างครับแต่เช้าครับพี่น้องครับอืมสำหรับคลิปนี้ก็คือจะฝากพี่ฝากนี่พี่ฝากน้องไว้ซ้ำดีก่อนครับพี่น้องครับกับความเคลื่อนไหวของทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินเฮาตอนนี้ก็กำลังซ้อมครับซ้อมยาวไปยาวไปครับเป็นกำลังใจแรงเชียร์แรงใจให้ทีมงานสุขุมสุคนเด้อจดๆครับสู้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 ทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินเฮาครับพี่น้องครับอ่ะเนี่ยมาแล้วมาแล้วครับพี่น้องครับเนี่ยหมูกระทะห้าชุดแล้วก็เตาพร้อมครับเนี่ยพร้อมเตาพร้อมทานจดจัดฟันบุ้มอ้าวขอบคุณพี่พี่หลายเด้อขอเป็นสุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่ดีมีแรงครับร่ำรวยตลอดปีโชคดีและมั่งมีตลอดไปครับสวยๆเฮงรวยรวยปังๆเด้อพี่เอมมี่คุณนายเอมมี่ครับผมสุดยอดครับอ้าวฝนเริ่มยิบๆแล้วพี่น้องครับฝนเริ่มยิบแล้วฝนเริ่มยิบแล้วสุดยอดครับพี่น้องครับ
ค่ะ